สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sitthinee Klongyuan ตำแหน่ง Business Consultant ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตา ขออนุญาตนำส่ง live demo ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อเรื่องแนะนำข้อดี True เอ ห้า จี ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ สเฟียต้ายินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับสเฟียต้าค่ะ และวันนี้นะคะสเฟียต้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมาแนะนำมือถือ ห้าจี ราคาดีสุดคุ้มค่าค่ะ ขออนุญาตนะคะ และมือถือ ห้าจี ราคาดีที่ว่านะคะ นั่นก็คือ True เอ ห้า จี นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสีเทานะคะ ที่มีความสวยหรูดูทันสมัยและน่าพกพามากๆค่ะ ในส่วนของจอนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วค่ะ ทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สามารถเพลิดเพลินกับการดูภาพยนตร์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ในส่วนของกล้องนะคะ กล้องหน้าค่ะ มาพร้อมกับความละเอียดนะคะ แปด ล้านพิกเซลค่ะ และยังมีฟังก์ชันนะคะ การถ่ายภาพทายอายุอีกด้วยค่ะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม เลนส์ค่ะ ความละเอียดนะคะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ห้า ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซลค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของความจำค่ะ ความจำนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ ทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สามารถเก็บไฟล์รูปภาพ หรือรวมไปถึงไฟล์เพลงนะคะ ได้มากกว่า สามหมื่น ไฟล์เลยทีเดียวค่ะ และระบบปฏิบัติการของมือถือรุ่นนี้นะคะ ก็คือ Android สิบเอ็ด ค่ะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะคะ เอ็ม ที เค Dimensity เจ็ดร้อย ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ขนาดใหญ่ถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ ทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เพลิดเพลินกับการใช้งานเครื่องได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และยังรองรับ fast charge นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์อีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของซิมการ์ดค่ะ รองรับ สอง ซิมนะคะ โดยซิมหลักค่ะ จะรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H ค่ะ และอีกซิมนะคะ สามารถใส่เป็นเครือข่ายอื่นได้เพื่อใช้ในการรับสายค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของประกันค่ะ มาพร้อมนะคะกับประกันจอแตกเครื่องตก โดนน้ำเปียกน้ำนะคะ True รับประกันให้ถึง สิบสอง เดือนเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของประกันเครื่องนะคะ มีการรับประกันให้ สิบห้า เดือนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งความพิเศษค่ะ ในกล่องนะคะยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ครบครันอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สายชาร์จ อะแดปเตอร์ หูฟัง หรือรวมไปถึงเคสอีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะอย่างที่สเฟียต้าค่ะได้แจ้งไปข้างต้นนะคะว่าเป็นมือถือราคาดีสุดคุ้มค่านะคะ เพราะอะไรคะ ราคาเครื่องค่ะแค่เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ เมื่อคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ เปิดเบอร์ใหม่พร้อมสมัครแพ็กเกจค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะคะ โดยสัญญาค่ะจะอยู่ที่ สิบห้า เดือน และชำระค่าล่วงหน้านะคะ เก้าร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะคือข้อดีต่างๆนะคะของ True A ห้า จี นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสเฟียต้าค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าหากมีสมาร์ทโฟนดีๆ รุ่นไหนมาแนะนำสเฟียต้าจะกลับมาอีกครั้งค่ะ และถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจนะคะ สามารถติดต่อค่ะที่ True Sphere ทุกสาขาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ